ข้างหน้าเก็บได้ครับอาทิตย์ไหลต่อมาคาสตาเยดาวิ่งเบียดกันอยู่เอาตัวรอดมาได้ครับคาสตาเยดามองไปข้างในเปิดมาลูกนี้เสาสองโดนสกัดไว้มาถึงมาชิก้ามาชิก้าได้ปั่นลูกเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ อายุมาชิก้าครับยิงสวยจริงๆครับลูกนี้
อืมมาได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับ เพราะว่านำ สองศูนย์ แล้วครึ่งหลังนี่ก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับ ในการเล่น ดูครับสกัดมาเข้าทางพอดีแล้วนิ่งพอครับ ปั่นโค้งโอ้โหเข้าหน้าต่างเลยครับ
บอลมันเลยสุภชัยมาครับมาชิก้าเก็บได้แล้วปั่นด้วยขวานี่ เข้าหน้าต่างเลยนะครับ ป้องกันได้เพียงแค่สายตาเท่านั้นครับสุภวัฒน์โยคกุล ตบมือรัวๆเลยครับ นี่ครับ ไฮไฟว์กับคุณเนวินซะหน่อยแล้วโอ้โหมีตีลังกาโชว์ด้วยครับ
ลังกาหลังหนึ่งรอบครับ โอ้แต่ตีลังกาแบบนี้นี่เสี่ยงเจ็บเหมือนกันนะครับ โอ้ บทสิทธิ์ครับ สุภวัฒน์โยคกุล ขึ้นมาเป็นนาทีที่สี่สิบนะครับ ประตูที่สองของบุรีรัมย์